อ่ะสวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านเนาะ ได้กลิ่นอะไรเหม็นๆฮะ อะไรนะ ได้กลิ่นอะไรเหม็นๆได้กลิ่นอะไรเหม็นๆนี่เป็นถนนนะนี่ ฮะ นี่ไหม รถใคร
ไหนว่าป่าไหนไอ้ ไหนเพิ่นว่าป่าไหนด้านจังหวัดไหน ว่าว่าว่าท่าตาป่าไหน
ออกมาดิมันเนี่ยสนใจหาคนเล่นร้องฟัง
เรียกเอา ไปที่คนกลับมา
ที่จ้างผู้ทหารแล้วเนี่ย
เดี๋ยวลุงเหี่ยวคุยธุระอยู่เนาะ ผมได้กลิ่นเหม็นๆนะ เอฟ ซี
มันไหนบ้านจะทิ้งคนมา
ได้กลิ่น
นี่แหละมันยังไม่ละเอียดอะไร
ได้กลิ่นอะไรเหม็นๆ
เดี๋ยวเราปีก
หึ
ปีก
ไหนอืม
โอ่งก็โอ่งก็จะโพดเอาไปหมด
ไม่ผมได้กลิ่นเหม็นๆบริเวณแถวนี้นะ นี่
ใช่ไหม
อืม
หมามันมันมันเคยมี มีหมาเน่าอยู่ข้างบนอยู่แต่นานแล้วนะมันก็ไม่ได้ไปหา
อืม
มันเหมือนได้กลิ่นหรือ
อืมนี่ไหม บริเวณนี้แหละ แมงวัน ฮะ ไม่ใช่ไม่ใช่กลิ่นแบบนี้ แมงวันตอมอยู่ไหนวะ
ได้ยินเสียงมัน
เออ
มันถึงที่ก่อนเนี่ยเหรอ ยันไปไหน
แมงวันตอมอยู่บริเวณนี้แหละ ต้นไม้หรือเปล่า
มันลูกพึ่ง
แมงวัน หึ
เหม็นหมาตายหรือเปล่า กินจะแรงมีแถวนี้ ไม่รู้ป่ะ
หืม โอ้ยอะไรนั่น
ใช่เลยนะ
โอ้ย
ใช่
ฮะ
เห็น
เหม็น
แล้วมาดู
โอ้ยพี่น้อง เจอแล้วครับผม นู่น อะไรอีก นะ
ไก่เน่า
เออ
ตู้ลงไก่หรือกาแฟ
โอ้นี่เนาะ นี่ อีกแล้ว พี่น้อง
ห่างจากถนนประมาณ
เออ
ยี่สิบห้าเมตรสามสิบเมตร
เออ เหมือนคนเอามาแขวนไว้เลยเนาะ
อืม นี่เหรอไอ้นี่นะอืมให้เขามาที่ตัด
ฮะ
ไม่มันว่าถึงนู่นเด้ ถึงบ้านตากฤษดา
บอ อะไรนะ ดำดำ นี่ครับพี่น้องโอ้ย มิมบ่ นะพี่น้อง นี่
เหลือแต่ปีกปีกทำไมไม่บินไปพี่ลูก
เนาะก็อ้าวสร้างก็สร้างไปนะครับผม <laughs> โอ้
แปลกเนาะ
โห <laughs> ด้านนี้ อลังการมากครับพี่น้องนี่ ถ้าอยากสร้างสร้างแบบนี้เนาะ
ต้นใหญ่ ต้นยังใหญ่เลยได้ใต้ต้นนี่ที่มันเอามา
โอ้โห
เนี่ยอยู่ข้างในนู่น
พี่ชายไป
เหม็น
ก็
ใจเลย
ไม่เป็นไร นะ เคลียร์ตรงนี้นะฮะ เอฟ ซี น่าจะเป็นถุงไก่นะครับผม
เหม็นได้ใจจริงๆมันเหม็นได้ใจเลย
อืม ถุงไก่เนาะ อืม ไป ไม่เป็นไรครับผม
ถุงที่เท่าไหร่แล้วช่างพง
ไม่รู้เหมือนกันลุง ถุงที่เท่าไหร่ไม่รู้ถุงไก่นี่ เนาะ
ยังไงก็ได้ใครมันเกลียดทางปู่บุญใครมันเกลียดทางเราก็
อ๋อ เนาะ อืม
ปล่อยให้เกลียดทางไปก็
เนาะ
แสดงตัวมาเลย
ใช่
บอกกันไปหรือว่าไม่ทำอะไรไม่ช่วยเขาหากันนั่งหัวเราะอยู่บ้านก็ได้
อืม
แต่
ไม่เป็นไร
สงสารคนเขาหาถือเขาเครียดเขาเหนื่อย
อืม
ไม่รู้จะไปปั่นไปหลอกเขาทำไมเนาะ
อืม
ทุกคนเขาก็ตั้งใจกัน
ตั้งใจหา
อยากให้ปู่บุญ
เดินจนจะไม่มีแรงเดินแล้ว
ก็ไม่มีเวลาจะมาเล่นหรอก
นะ นี่เป็น
รอยรถรอยรถไถเนี่ย
รอยรถไถเหรอ
โอ้
ลุงยันไปไหน ด้านหน้ามั้ง
เห็นรอยอะไรบ้าง ฮะ
อะไรเหรอ
ติดคลองใช่ไหม เออเออ ไอ้ไอ้ชายดันติดคลองมาอยู่ ดันลงติดคลองอยู่ อันนี้ตะยันจะไปแล้ว
อืม อ่ะ ฝนตกแล้วนะครับพี่น้อง เอฟ ซี
ฝนตก
อืม ฝนตกก็ไม่หยุดไม่หย่อนครับพี่น้อง ไปเรื่อยๆครับ
ติด ปลูกไว้ทำไม
หืม
กินเฟสกินจะปลูกไว้ทำไม
โอ้ปลาตีนเป็ดมัน
อุบล อุบลเอ้ยออกมาเถอะ
เหนื่อยหาแล้วเต้
ฝนมาแล้ว
ไปไปกลับบ้าน
อยู่ก็ขาน
เห็นไหม ขนาดถุงไก่เราก็ยังได้กลิ่นเนาะ
อืมแมงวันก็ยังได้ยิน
อ่า แมงวันก็ยังตอมมือเลย เฮ้ยถุง ถุงอะไรหนู
อีกเลย ใช่ไหม
ไม่ใช่ ถุงขยะเขาทิ้งบ่นะ
โอ้ ไหน
นู่น กองเต็มเลย
โอ้ย กินเขาเองก็ขยะไปที่
อืม
ไม่เขาก็ทิ้งลึกเลย
ไม่รู้เหมือนกัน
เยอะเลยพี่สาวถึงก็แต่งที่งัว
ถุงขี้วัวบ่ อ่ะ ประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับพี่น้อง นะ
อ๋อของทิ้ง
เจอกันใหม่นะครับสวัสดีครับ
อะไร